สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขทุกคน วันนี้ก็ มาพอกันที่เก่า ตอนนี้เรากำลังขั่วแมงจิ้งหรีดน้อยพี่น้อง จิ้งหรีด ส่วนแมงจิ้งหรีดนี่ก็แม่น เฮาซื้อเอา ที่เขาเจ้ามาขายเนาะเพิ่นขายอยู่ถุงหนึ่งสิบพัน คอมซื้ออยู่สองถุงเนาะ เพิ่นว่าแมง จิ้งหรีดไข่ ตอนนี้พ่อคอมก็ปรุงปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วเนาะ ปรุงรสชาติเรียบร้อยใส่ขนอลงไปแล้วก็ใบขี้หูด เดี๋ยวทาน้ำแห้งก่อนเราจังสิได้มาซิม ว่ารสชาติเพิ่นสิดีปานใดสิไข่คือเจ้าของเพิ่นขาย เว้าหรือบ่หรือว่าเพิ่นบ่ตั๋วเนาะ เพิ่นว่าไข่อยู่คุโตเพิ่นว่า ว่าก่อนเพิ่นจะมาขายนี่เพิ่นได้เอามาอึให้มันกินพี่น้อง เอามาอึให้กินให้เพิ่นอันน่ะ อิหยังขับไล่หัวอาหารออกแต่ลำลำไส้แมงจิ้งหรีด เอาแม่มาอึเข้ามาแทนทำเจ้าของผู้เพิ่นขายเพิ่นว่า ต้องคนก่อนพี่น้องเพื่ออันนะให้ความนัวมันทั่วถึง ตอนนี้ก็ถือว่าใกล้แล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้หม้อก็เริ่ม แห้งลงแล้ว เป็นไงพี่น้องเป็นตากินอยู่บ่ ท้องเพิ่นมีแต่ท้องใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ท้องใหญ่แต่ตัวน้อยเนาะ รุ่น คันสิว่ารุ่นบ่มีปีกก็มีปีกอยู่ รุ่นมีปีก ซิมก็น่าจะโต อ๋อมาท้องใหญ่เลย บีบก่อนนะโอ้ไข่อะไร นี่พี่น้องไข่ไข่เต็มเลย นัวนัว อันนี้แม่ขัวธรรมดาพี่น้องเขาบ่ได้ทอดเนาะเขาบ่ได้ทอดกรอบ บางคนเพิ่นก็มักกรอบเพิ่นก็ทอดเอา แต่นี่เขาขัวแบบบ้านๆเลยนะ แซ่บพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ขัวสุกเรียบร้อย หอมพี่น้อง หอมหอมหอมใบมะกรูด มาได้พี่น้อง ลงมือแล้วเดี๋ยวนี้แม่ค่อมเพิ่นเขาก่อนมานี่ ต้นบ่เห็นหน้าของที่เขานำจักเถื่อได้พี่น้องตั้งแต่เพิ่นเกิดบุตตาบุตรีขึ้นมานี่
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเมื่อคืนนี่พี่น้องเด้อ พอก้อมยังบ่ทันส่วงอยู่จัก ลูกชายมันอันนั้นซัก วัค ซักวัคซีนกันโรคมาแบบว่าบ่ได้รับได้นอนมามาพี่น้องกินข้าวกับขัวแมงจิหรี่ที่นาย ไม่ต้มไม่ไข่คือบอกความหวานเลยนะ แมง แมงสดิ้งมันเขาจะเอิญเนาะ
ออกบ้าง
พี่นายน้อย
มัน
มันปิ้งไก่ สองคนพี่น้องบ่พร้อมหน้าเรามานี่นะ อันนั้นพ่อแม่นะเพิ่นกำลังสิแกงหน่อไม้ เพิ่นน่ะยังสิสุกเฮ็ดอยู่
มีตัวไข่ไข่ อืม
แกงหน่อไม้ก็ของโปรดแล้วพี่น้องเอ้ยหากินบ่ได้ ของโปรดของหมัก
ปวดไม่ต่อคอม
<laughs> จนมีตำนานบ่
มีตำนาน คอมก็เคยเห็น แกงมันแซ่บพี่น้องเอ้ย อยากว่าออกมา
จนมีตำนานหายห้องท้องแตก
จอแต่มันไข่นะพี่น้อง
อันนี้เขาจะเรียกมันไข่ถึงมาขายเนาะ สองผัวเมียกินข้าวนี่บ่มีไผจำแจ่วจักคน
เนี่ย มาไว้ได้พี่น้องแจ่วนี่ มันเผ็ดพี่น้องเลย
มื้อนี้พอค่อมมันก็งดไปหาเห็ด
มุนตาบ่ขึ้น <laughs> ยัง หนักตา
หากเห็ดก็ออกมาก็คือสิบ่งามแหล้วมื้อนี้มันอันน่ะ มันลมพี่น้อง
มันหนาว
ว่านี่มันแดดแดด มื้อนี้พัดลมหนาว
ไว้เด้ออึกอัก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 บ่ได้
พุ่นน่ะตีนกุดปัดแล้วบ่
มาแล้ว มันหาย
อืม พาโตเพื่อสิหาโอกาสมานั่งกินข้าวกันนำกันแนวนี้ก็ บ่ง่ายปานใด เป็นนำบางมื้อ
ระวังเด้อ
บ่คิดว่าเพิ่นสิขายแรงปานนั้น ชาวไอที ก็แต่อีต้นเพิ่นได้พี่น้อง คืน ทางอยู่ออดออดบ่ได้นอนบ่ได้หลับ ตะกี้พอค่ำเพิ่นวางแผนว่าสิไปเงียนจีว่ะ คืนนี้มื้อคืน มันฮอดตอนไปเพิ่นว่าบ่ได้ไปซับ